อันนี้แบบเป็นเป็นเป็นพี่น้องกันแบบใดนี่ญาติ
ใจ หยับเนาะ
อ่า
ย้อนทำทัว
อ๋อเป็น
ลาวหันเป็นลูกกำพร้ากำพร้อยพ่อบ่มีแม่ และเอาผัวเอาผัวแล้วเป็นบ้าแล้วผัวป้า
เอามาแบบนี้นอน
อ่ะเบียร์บอย
นี่ไรบัดนี้
เอ้า
เฮ้ย
นอนน่ะ
เออเมื่อยบ่
อืม
ไม่ใส่คือเออกระต่ายบ่มาตนาน่ะ
บ่
ฮะอันไหนซะ
บ่มีเลย
มาตนาบ่นี่
เออ
เออ
มาแต่นะ
มาแต่ให้มันเอ้ย
มา
มาแต่ให้คนมาแต่
มาแต่ให้อืม
โอ้ยมาแต่ให้
โดยโดยสบายดีเด้
เออเออ
อ โดย
เออสบายดี
อ่าสบายดีเด้อ
เออ
เราที่วัสกุทุกคน
เออ
แวะเวียนมาเยี่ยมมายาม
เออ
ในตู้หกปีคือเก่าคือเดิมยังไง
เออ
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 ในประตูมาหาอยู่บ่
ฮะ
ประตูมาหาอยู่บ่มื้อนี้
เออบ่บ่ได้เห็นนะ
ฮะ
เราแบบบ่ทันมา
เออ
เออสบายดี
โดยโดยโดยสบายดี
เออ
เราทันมา
เออเราบ่ทันมา
มาเรามาเราเราเมื่อยมาเราบ่เห็นเจ้าเราไปป้าเจ้าน่ะ
อ่า
เฮ้ย
เอ็งก็มาแต่หายมาแต่เว้นนะ
มาตะเวนบ่มื้อนี้
เออ
เรามาบ่เห็นเจ้าแล้วก็เมื่อแล้ว
อ่า
ไปป้าเจ้าแล้ว
อ่า
แล้วบาดเพื่อนเจ้าบ่แล้วครับ
ให้แล้วเฮือนให้แล้ว
อ่าบ่แล้วแล้วเราบ่มา
เออ
จะเฮ็ดได้บัดนี้
จักสิเฮ็ดอะไร
เออ
เรามาเพิ่นแล้วจังเลย
เราบ่มาเลย
เรามา
เจ้าบ่อยู่แล้วก็บ่มาแล้วเรางอนน่ะเงาะน่ะเราบ่มาน่ะพี่น้องเว้ยเออเพื่อนมาได้แต่เสาบาดนอนก็บ่ได้
เรามา เออ เออ
เฮ็ดได้เป็นเออ
แล้วเขามาเท่านั้น
ฮะเราบ่มาเลย
เรามา ยังมาหอดมือได้มา
ยังบ่ฮอดมื้อบ่
เออ
เออเออใช่ยังว่ายังว่าเราหนีปะเลยนะยังอยู่เนาะ
เออ
อืม
เราบ่ปะได้
เราบ่ปะบ่
เออ
อืมเห็นว่ายังว่าเราปะ
เออ
โอ้เรามาได้ก็บ่พอมามื้อใดก็บ่พอ
เออ
มื้อนี้เรามาสามลบเราบ่พอแล้วเมื่อแล้วล่ะ
เออ
มาหาคนขยันเนาะนี่นี่เลยพี่น้องเว้ยคนดูคนมันมาบ่ค่อยพออยู่เรือนอยู่ซ่านเนาะ
อืม อืม
อืมเรามาแล้วสิมาอันคุยเรื่องคุยเรื่องไฟที่อันให้สร้างมากบเพื่อนเสาเฮือนเจ้านี่แหละ
เออ
พอได้อยู่บ่หาไว้แล้วบ่
มาหาไว้นะผืน
เอ้า
ผืนค่ะ
หาพื้นแล้ววะ
ผืนไม่ใช่กัน อันแนวแม่บ่จัก
เออมันบ่แม่นพื้นในตู้เดี๋ยวนี้
ฮะ
ไฟฟ้าในตู้
ใส่ผ้า
โอ้ย
เอ้ย
เออ ไฟฟ้าได้เดี๋ยวนี้บ่แม่นพื้นสิว่าอันหนังไฟหนึ่งเข่าเด้
เอ้ย
อืม
อามาฮอดแล้วแบบพาพา
เอ่อ
อาข้าวฮอดเพละ
เอ้า ก็ฮอดเลยเด้นี่เนาะสายไฟแต่บ่ได้เข้าเฮือนเจ้าซื่อ
เอ้ย
เพิ่นจะ เงาเพิ่น ไปเข้าเฮือนเพิ่นพุ่นแล้ว
เออ
มีแต่เจ้าแหล้วไปบอกนำเพิ่น
เออให้เราคนแน่
โดย
เออ
ไปถามมันไว้
เออ
ถาม เออเดี๋ยวเราที่ไหนกิน ที่ตู้เราใช้น้ำกินอะไรมาใช้ใช้ใช้อะไรตู้ที่ใช้กินเนี่ย ถามเนี่ย
ฮะ
มาพี่มาพี่จ้ะนะ เออเธอเขา เออ ลงมาพี่ด้วยค่ะเอาประตูไปใช้ค่ะ
ประตูอยู่ อยู่ดง
โอ้ไปดงมาเนี่ย
โดย
เอานั่งนั่งนี่ก่อนมานั่งมาเลย บรรยากาศมันเปลี่ยนบรรยากาศแล้วพี่พี่ นั่งพี่ เออ
จ่ายหมด
เอามาพี่ทางไหนก็ได้ เอามานั่งพี่ นั่งใกล้ๆเนี่ย เออ โอ้ยเนาะเออ
เจ๊ก็ว่านั่นได้
เออ ครับเข้ามา เออ อันว่า อันนี้ แบบเป็นเป็นเป็นพี่น้องกันแบบใดนี่ญาติ
ใจ หยับเนาะ
อ่า
น้องทำทัว
อ๋อเป็น
ลาวหันเป็นลูกกำพร้ากำพร้อยพ่อบ่มีแม่ และเอาผัวเอาผัวแล้ว เป็นบ้าแล้วผัวปะ ผัวปะแล้วบ่มีเบิ่นอยู่แล้วมาอยู่นำชุมเฮา
อืม โอ
ชุมเฮาก็ทุกข์ยากคือกันหากว่าเก็บอาเมียน
้ โดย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 
แต่ลูกมาก็ยังเฮาเกลือเขา
โดยอ๋อ
งั้นว่าคน
เมื่อก่อนนี่เฮือนชาติเราอยู่ใช้แต่เมื่อก่อน ก่อนก่อนก่อนเราจะเป็นจังซี่นะ
โอ้อยู่นำผัว
อยู่เฮือนผัว
เลย
เออแบบแบบที่นี่แหละป้าห้างกันนะก็กลับมาอยู่น้ำระบาว
เลย
อ๋อเจ้านี่เป็นระบาวเจ้าเป็นนไพ่เนาะ
เลย
อ๋อ เป็นเอิ้นนไพ่นไพ่เนาะระบาวเด้ เออ นไพ่ อันนี้ก็เอิ้นเพิ่นเอิ้นหยังบัดนี้หลานเนาะ
ล้าน
อืม เออมาอยู่กับเจ้าจักปีแล้วตุ
โอ้ยยังฮอดแล้วสิบปี
อ๋ออันกลับมาอยู่กับเจ้านี่ได้
โดย
เมื่อก่อนเราอยู่ก่อนเราจะเป็นจังซี่นี่แล้วแล้วป้าผัวได้จักปีแล้ว
ปะผัวแต่เรามาอยู่หันปะผัวหันได้แล้วสิบปีผัวหันก็เอาเมียใหม่
อ๋อ เออเออเอออืมว่าเมียใหม่ติก็พอฮู้อยู่ดอกแต่นี่พี่น้องแต่ว่าอ่าทีนี้มันสิมีเรื่องอะนะทางสร้างเพิ่นน่ะสิมาให้กบไม้กบตอกอะนะและอันว่าฟืนไฟนี่พอได้อยู่หาไว้ได้อยู่บ่
โดย โดยตอนแรงจะน้อยจึงไปขอนำ
อ๋อ
น้องชาย
เออแล้วก็ขอเพิ่นไว้นะ
โดย
เดี๋ยวมาตูนเพิ่นกลับมาแต่สิโปนแล้วเพิ่นสิให้สร้างๆนี่มากบไม้
โดย
กบเสาไม้แล้วกบไม้กบตอกอันเนี้ย
อืม
เพราะว่าคำเฮ็ดเฮือนบ่กบไม้มันก็คือสิจั่งใดอยู่เนาะ
อืม
ก็ว่ามันก็สร้างเพิ่นก็เฮ็ดบ่คักปานใดนะ
อืม
มันก็บ่เกลี้ยงบ่งามเด้บ่คือเฮากบ <laughs> เนาะฮะทำนี่แล้วเพิ่นก่อนเนาะฮะ
ขอบใจ
โดยนี่แม่ตู้ตัวนี้อ่าโดยกินผู้เดียวบ่ต้องกินหลายแล้ว
อื
เนาะ
มอืมเออ
มื้อจักถอมื้อจักถุงมื้อจักถุง
Mưa sao sao?
มื้อสองถุงอืมตอนเช้าตอนแลง
À.
วันนี้ไปหน้าหน้าตัวใดมื้อนี้หน้าพุ่นบ่
เออไปฮะ
ไปให้
ไปให้ อืมได้สอบได้เขานะ
นะ
เขาได้จักสอบได้
น้อยใหญ่hơnนั่นแน่
ว่าได้หาบหนึ่งละเมื่อไปโหดเอาหาบหนึ่งละเมื่อ
โอ้ฮูโอ้ฮูนเอา
โหดเอา
ฮูนเอาพอหาบเต็มหาบได้มา
มา
อืมอืมยังบ่ได้ตีเอาติ
บ่แล้วบ่ได้เกี่ยว
หือ
บ่ได้เกี่ยวแล้วบ่ได้ตี
เด้อคือว่ามันจาพดเออคือ
อืมมือกล้องเนาะมากับมือกล้องคือเก่าพี่น้องเว้ยนางเอกประจำบ้านเทิมใหญ่น้องพรคำอันนี้พอดีว่าสิเข้าไปหาสร้างเพิ่นก็คือยังพักผ่อนอยู่เนี่ยเรื่องในเฮือนเป็นตู้ก็ยังยังรอยังรองบงบอันว่าซื้อผาสลาอยู่พี่น้องแล้วก็ซื้อไม้เส้นน้ำแน่พี่น้องเว้ยยังหลายอย่างยังยังรออีกแป๊บหนึงพี่น้องทั้งเฮือนเป็นตู้มีการโจ้ไว้ประมาณจักมื้อสองมื้ออีกแล้วพี่น้องเว้ยถ้ารุ่นถ้าเบิ่งนำกันอีกทางเรื่องของเฮือนเป็นตู้ของน้องพรน้องพันธุ์เพิ่น ก็ยังบ่ทันแล้วทั่วบุรีหายจะปิดจ็อบไปแล้วส่วนที่ว่าเป็นหลังคาพี่น้องเอ้ย ยัง ส่วนตัวเฮือนเนี่ย มีสาเบิ่งถ้ารุ่นถ้าชมกันอีกที่ เนาะ มื้อนี้กินข้าวยังมื้อนี้
กินข้าวกับ
อืมยิ้ม
กินข้าวกับอาหาร
อืม
อาหารอยู่ตลาด
อาหารตลาดโอ้ไปไปซื้อนะ
ซื้อเอาเอง
โอ้ไปฮอดตลาดพู้
โอ้ยนางอบ
ฮะ
นางอบมันชื่อในหานนั้นมันว่าหาน
ห้านนี่บ่
เออตลาดอาหาร
เออโอ้ห้านค้าเป็นตลาด
เออ
เออเออก็ถือของเราได้พี่น้องเอ้ยเออเนาะ
อาหารในบ้านแท้
ถือว่าห้านค้าก็ถือว่าเป็นตลาดอีกอ่าชนิดหนึ่งอยู่เด้
เออบ่แม่นนะตลาดอยู่บ้านติดเลย
เอ อนึกว่าตลาดตลาดใหญ่อยู่นะ
เออบ่
โอ้
ตลาดในบ้าน
เออ โอ้ลุงหนวดก็
น้องออฟเราชื่อ
เออ เงินขายจีดอกเนาะ มื้อนี้บ่ได้ไปขุดมื้อนี้เนาะ
ฮะ
บ่ได้ไปติ
เออฮะเก็บเขาอันนั้นหุดเขา
พูดเขา
เออ
มื้อใดพูดเขาก็บ่ได้ไปเนาะ
เออ
อืม ซื้อหนังอบอยู่ตลาดแล้วว่ะ เออหันค่าอันทางออกไปนี้เนาะใกล้ๆนี้
เออ เออ
จี้เฮือนหลังใดเฮือนหลังใดที่ว่าประตูมันสิไปขอต่อไฟหลังพุ่นบ่ หลังพี่บ่
เดินเดินเดิน
อืม
หลังตัวนั้นก็บ่มี
หลังนั้นก็บ่มี
บ่มีแต่ดอก
มีแต่ดอก ต่อมาทางอื่นคือกัน
ต่อมาถ้าพูด
อืม
ลูกเราหัน ชื่อดอกให้
อืมแบบว่าเฮือน เฮือนแม่เราบ่ เราก็ต่อกับเฮือนแม่เราซื้อดอกก็ใช่
เออ อืมคนเฒ่า แม่เราก็อยู่กับหลาน
อืม อืม หลานเราจักปีอะนะ
หลานเรา เจ็ดแปดปีพุ่นแล้วโอ้ยใหญ่แล้วเป็นผู้บ่าวแล้ว
โอ้ผู้ชาย อืม
ลูกชายบ่มี
บ่อันผู้หลานเราเป็นผู้ชายแม่นบ่
เออผู้ชาย
อื ม อืม แต่เฮือนเจ้าบ่มีเนาะไฟก็หลังนี้ก็บ่มีเนาะ
บ่มี
หลังนี้เป็นพี่น้องกันบ่นี่ก็ได้
ลูก
เป็นลูกเจ้าบ่
เออ
อ๋อ
อันนี้ลูกก๊อกคน
ให้ผู้ใด
ผู้เฮือน ปั๊มนะ
อ๋อเฮือนอันน้อยๆเห็นบ่
อืม
เฮือนลูกกกตุกนะ
ลูกก๊อก
อืมอายุจักปีแล้ว
อยู่สี่สิบปลาย
โอ้ โอ้ สี่ปลายปีติ
เนาะ
ก็คือผู้นี้นี่ ลูกผู้ติด ผู้นี้ติ
ผู้ที่สี่
มีลูกจักคนจ้ะ
ลูกคอย
โดย
ลูกคอยหัน เจ็ด
อ๋อเจ็ดคนพุ่นน่ะ
โดย ยังบ่ได้เมียหันชี
ตอนนี้น่ะ
โดย
โอ้ จะจะทึกด้วยนี่ <laughs> มีแต่ยังบ่
เอาเมียอะไรชาม
อ๋อมีแต่ลูกผู้ชายเบิดเลย
มีแต่ผู้ชาย
อ๋อ แต่ผู้ชายเต็มทึกเลยเนาะ
โดย
โอ้นั่นทั้งนั่งวิทย์ไงมันงางอยู่อยู่จ้ะ ฮะ เป็นได้ไดดินี่ หาบ่นั่งบ่ได้นะดินี่ ฮะ
Like
ลอยแข้ง อันนี้ อันว่าตั้งแต่มีทีม ทีมงานเข้ามาเยี่ยมมายามนี่ลูก ลูกอัน โทรอันลูกมาหลินนำอยู่บ่
<laughs> บ่
บ่เนาะ
อ่า
อืมเพิ่นฮู้อยู่บ่ว่าแม่กำลังสิได้เฮือนได้ซานนี่
เออเขา
โอ้ย
ฮู้อยู่ติ
อัน เออ
อืม
ลูกแล้วมันไปดึงเงินเสาเหิน
หึ
ลูกแล้วมันไปเอา อันเสา
เต้นสาวนะ
เอาตีนเสา
ตีนเสาเออลูกแล้ว
เลย
มื้อที่แก่มามื้อนั้นลูกเจ้าบ่
เออ
เออเออ อืม
บนทางเขาเนี่ยเหินลูก บนหนาอันสุกมันทางขนนทิศน้องสะ
ถึงว่าจะเป็นหลังหลายตู้ไว้ดูกัน <laughs> มันหลาย
เฮินเฮินลังเดียวหันแล้ว หน้าหน้าในนี่รถนี่ก็เฮิน
อืม
หน้าหน้าลูกเล่านะฮะ
ว่า บ่
แขมบาทนะฮะ
เออ เออเออ
ทางมาแต่พ้นฮะทางมาแต่เมือง
ผู้ที่ว่าเอาเมียอยู่พี่เนาะ ผู้เอาเมียอยู่ในกับบ้านนี่เนาะ
โดย
อีก อีกผู้ที่ว่านั่นกับเอาเมียอยู่บ้านนั่นนั่นติ บ้านหยังนะ บ้าน บ้านนาบ่บ่แม่นบ่อีกผู้หนึ่งน่ะ
บ้านเธอฮะ
ฮะ
บ้านเธอแม่
บ้านเชียงแลโอ้
มันจึงเลยโคกคุณ
เชียงแลโคก เคยเคยย่างไปบ่บ้านเชียงแล
ฮะ
บ่เคยย่างติ
โอ้
หรือว่าไปเยี่ยมลูกไผ่ลูกหยังบ่ได้ไปบ่
บ่ได้ไปเยี่ยมนั่น
ลูกเยอะ
ทางนั้นน่ะ
ลูกก็อยู่แต่ลูก
อ่า
เออ โอ้จังหวะก็เจ็บแอวบาด
มันไปแบบนี้ไปแต่มันนั่นแหละ
อืม บ้านเชียงแลติ เพิ่นกลับมาเยี่ยมมายามอยู่แล้วเนาะ ผู้ในบ้านนี่ มีหยังก็ใช้เพิ่นเด้อเนาะ
เออบ่จอบอ่ะ
เพิ่นมาเพิ่นมาจอบมาเยี่ยมอยู่แต่ว่า
แม่พี่มาจอบ
เอ้า
ลูกบ่ได้จอบ
ลูกบ่ได้มาเยี่ยมบังแม่บ่จ้ะให้โ
เออ
บ่แล้วแม่ทุกข์ยาก
อ้ยแมง แมงขี้ดา บ่ มันบ่ขึ้นกับทุกข์ยากนะตู่ สิทุกข์สิยากกับแม่เจ้าของ
แม่ก็คันลูกชายหั่นคันได้เงินหั่นไปยื่นนำสิบพันห้าพัน
อืม อืม
แล้วยื่นลูกชายหั่นลูก ลูกชายหั่นก็ไปแก่เมื่อ กินข้าว
อืม อืมอืมของผู้นี้นั่นเบิ่งอยู่เบิ่งแม่ติ
โดย
อืมอีกสองคนนั่นบ่บ่
คัน คันพวน แม่ยิงหั่นลูกกกหั่น บ่แล้วเขาบ่ได้มาหา
เออ
ผัวไข่กันแล้วบ่ได้มา
เออ เออเนาะ
อืม
เขาคือ มันสิทุกข์สิยากสิหยังก็แม่เด้พี่น้องเว้ยผู้เพิ่นให้บังเกิดเกล้าเด้
แม่แหละหาเขาบ่คิด
คือ เพิ่น เพิ่นยังมีคำสอนของพระอาจารย์อยู่ท่านหนึ่งเพิ่นบอกว่าลืมหยังก็ลืมได้อย่าลืมบุญคุณของพ่อกับแม่เพิ่นบอก จุดสำคัญเลย เนาะ อืม บุญคุณของพ่อกับแม่ ถือว่าหนักถือว่าถือว่าสำคัญที่สุด เป็นผู้เป็นผู้เพิ่นแบบเลี้ยงมาพาใหญ่ ถ้าบ่มีเพิ่นก็โอ้ยบ่อยากนึกสภาพเลยเจ้า แต่ก็ เป็นแต่บุคคลเนาะบุคคลก็
อืม
คือว่านะพี่น้องก็ยกตัวอย่างคือดังเราเราเล่าให้ฟังเนาะ
อืม
เอ่อก็คิดว่าแม่จนว่าเนาะ แต่บ่มาเยี่ยมสองมาก็คิดว่าแม่นี่
อืม
จะจิจะตังบ่ดีเนาะ
โดย
อ่าๆก็เลย หากความเป็นจริงไม่ได้แม่ได้แม่เป็นสภาพนี้ยังอยากเบิ่งอยากดูแลเด้เพื่อว่ายันแม่เป็นนั่นเป็นนี่
แม่น
เนาะ
อืม
อ่า ก็ว่าเว้าเว้าเว้าในแง่หนึ่งพี่น้องเว้ยเนาะ ให้แม่ไปเยี่ยมมันก็ บ่อยากปานใดเด้เนาะตู้เนาะ
อืม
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 ว่าได้เราคิดฮอดลูกล่ะ
แม่นั่นแหละคนขอ
เออ อืม มื้อนี้ กินข้าวกับหนังอบอยู่ตลาด
กินอาหารเยอะเอ่อตลาดก็จะขายฮะ
อืม
นั่งอัวฮะก็จะขาย
น้องออบกับน้องอัวกู
เออ
เออนางอบนางอัว
นั่งอบแล้วก็โอ้
เออเนาะว่าแหละพี่น้องเอ้ยจักสิว่าจั่งใดก็จั่งนั้นเราก็คือรู้กันนั่นแหละสิไปถือสาเราบ่ได้ดอก
<laughs>
<laughs> ก็พังแต่ว่าเราอายุสิบเอ็ดอันหกปีนะพี่น้องเว้ย
อืม
<laughs> คนเรา ถ้าคนเราอันแบบว่า ครบสามสิบสองอย่างแล้วก็สติสตางค์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ มันก็ ก็คือสิบ่เว้าดอกว่าตัวเองอายุสิบหกปีเนาะ
อืม
<laughs> คิดเอาส่ำนั้นแหละสองมาเราก็บ่แม่นเราสิเป็นมาแต่กำเนิดเนาะ
บ่แล้ว
อืมแล้วก็อาจสิเป็นหลังจากที่ว่าได้ลูกได้เต้าแล้วเนาะ
ได้ลูกได้เต้าแล้ว
อืม จนว่า ลูกก็จนใหญ่ พี่น้องเอ้ย
ลูกห้าคน เป็นผู้ที่ห้าหั้น
อืม โอ้เจ็บจิ๋วเลย
ลูกที่ห้าหันเป็น
อืม
ลูกหั้นก็ ตายสอง
เหลือสามอัน
อืม
อืม
แล้วก็เมียปะผัวปะเมีย ผัวปะแล้วก็เมื่อจักสิเมื่อจักสิไปทางใดพ่อก็ตายแม่ก็ตาย
ประมาณ เอ่อ
กลายว่าลูกกำพร้ากำพร้อย
อืมแล้ว
บ่มีอ้ายบ่มีน้อง
แล้วเออเราบ่ได้มีอ้ายมีน้องบ่น่ะ
บ่
อื
เราเป็นกำพร้อยบ่มีพ่อแม่
ม แบบว่า น้องก็บ่มีอ้ายก็บ่มีอยู่ตัวคนเดียวเลย
โดย
อื
อ๋อ
ม
อืม
เราก็ลืมถามอยู่ว่านี่พี่น้องว่า ถึงเกี่ยวกับอ้ายกับเนื้อเอื้อยน้องเพิ่นบ่มีเนาะ
บ่มีอ้ายหันตายไปกายนี่
อ๋อ
โชเป็นเบาหวาน
ตายอยู่กับบ้านนี่บ่
บ้านเทิมน้อยบนทางออกอันนี้บนโคกนี่
อืม เหลือเราผู้เดียวติ
โดย
อืม โอ้ยเนาะ นอนคืนหนาวอยู่บ่
บ่นาวนะมานะ
หนาวก็ห่มผ้าบ่
อืมอืม
อืม ไผดอก บ่ได้ปานใด แต่ก็คือว่าแล้วก็โล่งอยู่เด้อข้างหนึ่งเนาะ แต่ตอนนึ่งข้าวนึ่งน้ำนี่เรากินอยู่พุ่นหรือว่าเรานึ่งเอง
กิน แล้วชุกแล้วให้แล้ว
อืมเจ้าเป็นนึ่งสุกแล้วก็มาให้
โดย
บางเทื่อเพิ่นก็มาเองคือกันบ่
บางเทื่อหัน คันมีข้าวสารนั่นเราก็นึ่งเอง
อ๋อ
นี่เราอยากตำแล้วก็ เอาข้าวชุกมาแต่พี่ เรากิน
อืม แต่ว่าเรื่อง เวียกงานเราก็ช่วยเต็มที่อยู่เนาะ
ช่อยคันเวลาบ่ได้มึหันมึแล้วก็บ่เป็นเฮ็ดและมาแต่ไห้แต่ห้อง
อืมคำมื้อใดมื้อติ
อืม
อืม คำบ่มื้อแค่นี้เนาะ
อืมคันบ่มึหันเฮ็ดหมดมือ
อืม แล้วนางเอกจะเข้ากล้องบ่ นะบ่เข้าบ่ เออเออ
เพราะว่า
เออให้เข้ากล้องให้พี่น้องเอฟ
อยู่
ซี เพิ่นเห็นแหน่
อยู่นำ
อืม
นำบ่าวนำสาวก็คือตาลูกเห็นหั่นน่ะเฮือนนี่
โดย
ทุกข์ยากคือกัน
อืม
ข้าวน้ำจำปาก็บ่ได้กุมอยู่กุมกินแล้วขอบ้านขอเมือง
อืม
คันมี
ขอคือกันเจ้าก็ติ
โดย
อืม อันนั้นลูกชายลูกลูกชายเจ้าสิไปเอาลูกกับเมียแล้วเพิ่นอยู่ไสซะ
<laughs> บ่ฮู้ทั้งหมดแล้ว
บ่ได้อยู่ในบ้านนี่บ่หรือว่าไสอยู่ในบ้านนี่บ่
ลูกมันเอาเมียเดี๋ยวนี้
โดยโดยโดย
เอาในบ้านนี่
อ๋อ
อันนี้หันเอาอยู่เหนือผู้นี้
เออ
รู้จักแต่วันนั้นลูกหันโทรหาพ่อว่าสิมา
เออ
คิดฮอดพ่อ
บ่
พ่ออยู่ผู้เดียว ถามว่าได้พ่อมาคอยขึ้นอยู่นำมาเจ้าว่าบ่มาคอยว่าเราอยู่ผู้เดียว
เอ้า ผมหมายถึง ลูกของลูกชายเจ้าแม่นบ่เดี๋ยวนี้
โดย
เออข้อย ลูกนี่ถามหมายถึงว่าลูกลูกเจ้าลูกชายเจ้าที่ว่าอัน เพิ่นมีครอบมีครัวแล้วนี่เพิ่นอยู่คนคนเพิ่นอยู่ในบ้านนี่บ่
โดย
อืมเพิ่นไปเฮ็ดเวียกหยังน่ะ
ผู้นี้หันนอนให้ผู้นี้หัน
เออ
ผู้นี้หันก็อยู่บ้านนี้ผู้หนึ่งหันไปชูเมียผู้บ้านคะแนน
เออ
น่าจะเชื่อ
น้ำบัวใบ
อ่า
ยัง ยังบ่ได้เอาสามสี่ติ
โดย
อ่า เนาะ แพงเจ้าสิหาเงินแต่งลูกไผง่ายอีกเนาะ
โอ้โห
<laughs> ประตูก็ทันได้มาแต่ไร่ติ
โดย
อืม เป็นไดมื้อนี้คือเหงาแท้มื้อนี้ฮะ ฮะ
มันได้งานค่ะ
คิดฮอดผู้บ่าวงามงอนบ่
โอ้
ฮะ
เป็นขนาดอ่ะ
เออ บ่าวงามงอนเมื่อบ้านป้าแล้ว
อ่า
เมื่อแล้ว
อ่า
แล้วเจ้า
อืม เดี๋ยวมาปะนะ
ฮะ
ฮะเรามาปะนะ
เมื่อป้าแล้วเจ้าบ่มักยัก
มากเท่านะ
มักเขาแล้วติ งามงอนคนหล่อคนเสน่ห์แฮงดีพี่น้องเอ้ย
มีคนมาเต็มร้อยเนาะ
เออ แม่ แล้วบ่หยอกสิดอกพี่น้องเอ้ย เนาะ นี่เราก็แซวเพิ่นไปซั่นแหละพอมีให้เรามีกำลังใจแหน่
อืม
อืมเราเครียดหลายนี่เราให้เบิ่งอีก อืมเนาะ อืมมาจับกล้องได้บัดนี้อืม อืม
สบายดีเลย
โดย
อืมใช่
หานั่ง จับกล้องก็นั่งคักนั่งแน่เนาะเรียกมือป้องมือกล้องเขาก็ได้
มาใช่
<laughs> พากัน ฮะ ฮะ เฮ้ยเนาะ เจ็บแอวลุงหลวงก็นั่งหลายกะ ลุงหลวงก็ไปบ้านหน้าบ่อไป บ่เห็นผู้ใด หาทางน้องเพิ่นอันนั้นก็คนเพิ่นไปเกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำเบิดพี่น้องเอ้ย
อืม
มีแต่เฮือนมีแต่เฮือนเป่า ไปทางไหนก็บ่มีคน กลับมากลับมาซื่อ
Lucu cuman cah ke tong cho nó.
อืม
จงนำพอมั้ย
อ่ะ
chú
ตัวน่ะตัวนั้น
โอ้ข้าวมันจิรอ ข้าวมันจิรอกูมื้อเนาะ ซุมื้อนี้มันขายโตเท่าไหร่วะ
โต
มันเข้าไปหาคุณพิจารณาเด้อ มาขาย ตัวไปมื้อนั้นได้บ่มื้อน่ะ ถ้ามื้อนั้นตัวตัวสิไปนะ
บ่ได้ไป
บ่ได้ไป
<laughs>
เออ
ถ้าไปยามไหนได้อยู่นะ
แม่นแล้วยามนี้มันหลายดอกจะดอกยามอุดดอก
หลายมันเอา
เฮ้ยเนาะ มันค่ำแล้วบัดนี้พี่น้องเอ้ย ตำรวจก็จะออกปะได้บาดนี้
chị tao phần nâng nhẹ chẳng
ฮะเอาข้ามาถึงกิโล
chị tao phần nâng
โอ้สี่ตัวหนึ่งพัน
ờ chị tao
สี่ตัวพันหนึ่ง สิบ สี่สิบตัวสี่พันบ่แม่นบ่สิบพันบ่ ฮะ
สิบพัน
คือใช่ไหม
อืม ก็ ถ้าจังนวดจะขอจบคลิปปิดคลิปกันเด้อพี่น้องเด้อให้ทั้ง หัวตู้เอ้ยให้ทั้งแม่ตู้เพิ่น ทั้งน้องพรเนาะลำลาทั้งพี่น้องชีเริ่มเนาะมาคนเดียวมื้อนี้คำโดยสบายดีตู้เด้อ
เออ
ดีแพงเด้อเดี๋ยวมื้อเดี๋ยวมาใหม่ มีแต่กล้าเกียมเตรียมหา หม่องต่อพื้นต่อไฟให้ทั้งสร้างเพิ่นเด้อ
เออเออ
เออกับฝากทั้งแม่ตู้เพิ่นนำเนาะ
เออ
ผู้ที่ว่าเพิ่น อ่า สติจะตังดีแน่แหละพี่น้องเอ้ยเนาะคำว่าซาเราเองก็ย้อนว่าเพิ่นทั้งกระเจ้าบ่อยาก <laughs> นั่นปานใดนะ เนาะ อาจารย์นวดขอจบคลิปปิดคลิปเดี๋ยวพี่น้องมีแต่ลำลาพี่น้องซีบ่ได้สบายดีเด้อไปตู้เด้อ
โดย
โดยโดยสบายดีเด้อ
เออโดย
โดยโดยโดยฮะพี่น้องไงนวดกลับเดี๋ยวบาดเลย เห็นเราก็นอนหนาวเลย อากาศเย็นครับเนาะ
อืม
เออเอออันนี้ก็ลานน้อยเพิ่นได้เนาะ
โดย
เออ เกลือหมูวะน่ะ ฮะ
งาน
เออเกลือหมูเออ
อยากเลยใช่
ใช้หมูนะ อ่ะน้องพี่น้องครับหน่วยขอจบคลิปนี้คลิปอยู่ดีไม่ให้มันลำเรื่องเพ่งฝันเมื่อสุขูสุขคนสำหรับคลิปนี้ สบายดี